สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงชาวราศีมังกรกันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราถึง 12 กุมภานะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ราศีมังกรในช่วงเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใด มาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อค่ะ เข้าไปที่เพจของมาดามนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริม ตอนนี้มาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่ 2 อยู่นะคะสำหรับศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน จะเริ่มเรียนกันในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ ขยับเวลาเรียนจากเดิมจะสอนวันที่ 10 มกราเลื่อนมาสอนวันที่ 7 กุมภาพันธ์แทนนะคะ ใครสนใจที่จะลงเรียนก็ จองที่นั่งกันตั้งแต่วันนี้นะคะ จะได้รับส่วนลด 1,000 บาทนะคะ เริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 6 ครั้งจบนะคะ เริ่มเรียนวันที่ 7 กุมภาพันธ์ไปสิ้นสุดวันที่ 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 นี้แล้วค่ะ จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้ 2 ภาษานะคะ เราสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ ใกล้วัดใหม่ยายแป้น ใครขับรถมาก็มีที่จอดรถนะคะ เลี้ยวเข้าซอยบางขุนนนท์ซอย 2 ไปจอดที่ในวัดใหม่ยายแป้นได้เลยนะคะ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือใครขี้เกียจขับรถมา หรือใครไม่มีรถ เดินทางสะดวกสบายค่ะ นั่ง MRT มาลงสถานีบางขุนนนท์นะคะ ออกช่องประตูที่ 3 แล้วก็พอเดินลงบันไดมาเข้าซอยบางขุนนนท์เดินมาประมาณ 30 เมตร ก็จะถึงสมาคมแล้วนะคะ สมาคมอยู่หน้าถนนใหญ่ไม่ได้เดินเข้าซอยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่น เราจะดูกันด้วยศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนนะคะ ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณค่ะ เราจะจับกันทั้งหมด 12 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 37 05 49 59 11 46 63 44 32 85 10 และ 27 ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต้องระวังเรื่องอารมณ์อย่าคิดมากคิดเยอะ หรืออย่าคิดไปเองนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการที่คิดเล็กคิดน้อยชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ หรืออาจจะมีโครงการอะไรที่คิดอยากจะลงมือทำแต่โครงการที่จะคิดทำเนี่ยเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ถึงจะโอเคนะคะ อย่าคิดการใหญ่ทำอะไรเกินตัวอาจจะมีการ ผิดพลาดและก็พังเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาเตือนให้ระวังเรื่องอารมณ์เพราะอาจที่จะใช้คำพูดคำจาที่แรงเกินไปแข็งเกินไปอาจจะเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนได้จะดีเนาะจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าคุณยอมหักไม่ยอมงอมันก็หมายถึงการที่คุณอาจจะมีเรื่องปะทะเกิดขึ้น หรืออาจจะมีเรื่องมีราว มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับเจ้านายเพื่อนร่วมงาน คู่คนรักหรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดญาติพี่น้องได้หมดเลยนะ จากการที่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่ ในช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะเป็นเพราะภาวะโควิดเข้ามาแล้ว ทำให้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีทำให้เราหงุดหงิดง่าย คิดมากคิดไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้เขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนนะ แต่ช่วงสำหรับช่วงเดือนนี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยหน่อยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะเหนื่อยอดทน ถึงจะข้ามผ่าน ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องรายได้ของชาวราศีมังกรเป็นยังไงรายได้มาเขาเรียกว่าก็ยังดีและยังมีความมั่นคงอยู่นะคะยังดียังมีความมั่นคงอยู่แต่ทีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะการใช้จ่ายของเราเนี่ยเราอาจจะใช้เติบ ใช้เยอะใช้มากจากการที่เราเห็นอะไรที่เราชอบแล้วเราอดใจไม่ได้ห้ามใจไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราอดใจไม่ได้ห้ามใจไม่ได้จริงๆเนี่ยควรแยกบัญชี ด้วยการที่เรียกว่าบัญชีนึงเนี่ยเอาไว้สำหรับใช้จ่ายหมุนเวียนอีกบัญชีนึงเนี่ยไม่ควรมีแอปใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่ง ATM ก็ไม่ควรมีแล้วมันจะทำให้เราขี้เกียจว่าเอ้ยเวลาเราจะไปถอนเงินทีเราต้องไปธนาคารมันจะทำให้เราเก็บเงินได้ไม่งั้นคุณจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะสำหรับชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยหมดไปกับการที่ว่าสปอยตัวเองมากกว่านะคะไม่ได้หมดไปกับการช่วยเหลือใครแต่หมดกับการสปอยตัวเองชอบของหรูของแพงหรืออาจที่จะ ติดแบรนด์เนมหรืออาจจะเป็นคนกินหรูอยู่ดีก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้การเงินหมุนเวียนไม่ค่อยคล่องมือนักเพราะว่าปัญหาเรื่องการงานหรือ ปัญหาต่างๆอ่ะมันยังมีเข้ามารุมเร้าเราอยู่แต่เผอิญว่ารายได้เรายังพอที่จะหมุนเวียนดีอยู่ยังมีความมั่นคงอยู่แต่ถ้าเราไม่ระมัดระวังค่าใช้จ่ายรายได้ก็อาจจะไม่มั่นคงได้เหมือนกันเอ๊ะเป็นอะไรพูดผิดพูดถูกแต่ที่แน่ๆคือมาดามไม่ได้นอนทั้งคืนมันเลยทำให้ พูดอะไรแล้วมันเหมือนกับสมองสั่งอีกอย่างแต่ปากมันไปพูดอีกอย่างต้องขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่า ถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยเกิดมีปัญหาเราจะไปพึ่งพาญาติพี่น้องได้ไหมญาติพี่น้องพึ่งพาได้แค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะแต่การที่เราจะไปพึ่งพาเขาบอกได้เลยว่าเราอาจที่จะต้องทนฟังกับคำกระแนะกระแหนหรือไม่ก็อาจที่จะถามนู่นถามนี่จุกจิกจู้จี้หรืออาจที่จะมองเหมือนมองดูถูกเราหรือพูดจาดูถูกเหยียดหยามเรากว่าที่เขาจะให้เรายืมกว่าที่เขาจะให้ความช่วยเหลือมันก็จะทำให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็จะทำให้เกิดอารมณ์และมีการปะทะกันเกิดขึ้นได้นะคะปะทะในที่นี้ก็ขอให้เป็นแค่เพียงปะทะคารมก็พอแล้วเราก็แยกย้ายซะนะคะทีนี้สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เราจะไปพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมเรามาดูที่คุณแม่ก่อนนะคะคุณแม่ก็พอพึ่งได้นะ คุณแม่เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือเป็นห่วงคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นนะคุณแม่ช่วยได้อยู่เหมือนกันถ้าเดือดร้อนเราก็ไปขอความช่วยเหลือจากคุณแม่แต่อาจจะอย่าบ่อยนักอาจจะขอความช่วยเหลือแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวในยามจำเป็นจริงๆจะดีกว่านะคะเพราะว่ามามองว่าคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ ขออภัยนะคะ คนที่เข้ามาดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วน่าจะคุณแม่ต้องอายุเกิน50อัพแล้ว เพราะฉะนั้นคุณแม่คุณอาจที่จะมีปัญหาภาวะของ เขาเรียกว่าโรคที่เป็นไปตามวัย แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือสำหรับชาวราศีมังกร คุณแม่คุณอาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคไต แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกไขมันนะคะ ไขมันอุดตันเส้นเลือด ริดสีดวงทวารหรือไม่ก็โรคเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ เต้านมทรวงอก มดลูกรังไข่อะไรพวกนี้ต้องดูด้วย ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่ก็ควรไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพประจำปีจะดีกว่านะคะ เพราะคุณแม่ช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ มาดูว่าถ้าเกิดเราจะไปพึ่งคุณพ่อล่ะ พึ่งคุณพ่อได้ไหมคุณพ่อก็เป็นคนใจดีนะพึ่งพาได้อยู่อาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวเจ้าระเบียบไปสักนิดนึงถามนู่นถามนี่จู้จี้จุกจิกหรืออาจจะใช้คำพูดคำจาไม่ค่อยอ่อนหรอก ใช้คำพูดคำจาแข็งกับเราอาจจะมีการดุด่าว่ากล่าว ตักเตือนหรือว่าท้วงติงเราในบางสิ่งบางอย่างในการใช้จ่ายของเราทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าภาวะเศรษฐกิจการเงินของเราไม่ค่อยดีก็ตามภาษาของผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงนะแต่ถ้าถามว่าพึ่งพาได้ไหมพึ่งพาได้แต่ไม่ได้เยอะนะสมมุติเราจะขอสักหมื่นอาจจะได้แค่ 5,000 ขอสัก100ได้50 บาทอะไรเงี้ยอาจจะพึ่งพาได้แค่เพียง ตามความเหมาะสมเท่านั้นนะคะสำหรับคุณพ่อแต่ถามว่าคุณพ่อสุขภาพเป็นไงคุณพ่อสุขภาพก็ไม่ต่างกับคุณแม่เลยนะไม่ต่างกับคุณแม่เลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะพาไปตรวจสุขภาพประจำปีเลยนะคะไขมันอุดตันเส้นเลือดต้องระวังเลยนะคะแล้วก็ความดันเบาหวานโรคหัวใจโรคไตต่อมลูกหมากอักเสบนะคะ ต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตอะไรพวกนี้หรือระวังการติดเชื้อได้ด้วยนะคะติดเชื้อในที่นี้เราอาจที่จะเรียกว่าช่วงนี้เชื้อโรคมันมาทางอากาศเยอะ นะคะต้องระมัดระวังออกข้างนอกต้องเตือนคุณพ่อว่าใส่แมสด้วยนะบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ชอบใส่อ่ะมันหายใจแล้วอึดอัด ชอบเอาใส่แล้วแบบว่าดึงเอามาไว้ใต้คางแบบเนี้ยเราต้องเตือนเขาด้วยนะคะว่าถ้าไม่ใส่เดี๋ยวเกิดไปติดเชื้อขึ้นมาแล้วมันจะรักษามันจะยุ่งยากมันจะส่งผลทำให้การกินยาเนี่ยส่งผลกลายเป็นอย่างอื่นไปได้ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ของชาวราศีมังกรเนี่ยต้องดูด้วยว่าเขามีภาวะของการที่ว่ากินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับหรือเปล่าระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับชาวราศีมังกรบางท่านที่มีเงินทุนอยากจะลงทุนทำธุรกิจร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงจะโอเคไหมนะคะ การลงทุนร่วมหุ้นหรือว่ามีหุ้นส่วนเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรเองเนี่ยมีโอกาสที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงได้นะถามว่าดีไหมดีนะคะได้เพื่อนดีแต่ทีเนี้ยตัวเราเนี่ย เป็นช่วงของการที่ว่า ต้องใจหนักแน่น อะไรที่ทำใหม่ๆบุกเบิกใหม่ๆปัญหามันย่อมเกิดขึ้น เราอาจจะใจร้อนและจะมีปัญหากับเพื่อนได้และจะทำให้เสียเพื่อนนะคะบอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือน กุมภาพันธ์เนี้ยอารมณ์ร้อนมากหงุดหงิดง่ายแล้วบางทีตัวเองยังไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมถึงอารมณ์ร้อนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ดีๆนะคะถ้าคิดว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรที่ลงทุนร่วมหุ้นก็ต้องระวังอารมณ์ไม่งั้นคุณจะเสียเพื่อนแต่ถ้าใครคิดที่จะทำธุรกิจของตัวเองไม่อยากจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ นะคะทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยแต่บอกอย่างที่บอกในตอนแรกแล้วว่าทำอะไรให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะค่อยๆจากเล็กไปหาใหญ่ไม่ใช่ลงทุนตูมนึงปุ๊บฉันจะต้องทำใหญ่ทำเวอร์วังอลังการเลยเพราะเล็กๆฉันทำไม่เป็นเนี่ยมีโอกาสพลาด ผิดพลาดและก็เสียหายและมีโอกาสที่จะเจ๊งได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเรามาดูถึงว่า จุดอ่อนของคุณนะคะจุดอ่อนของคุณหรือการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ อะไรที่ทำให้เป็นอุปสรรคในชีวิต จุดอ่อนของคุณหรืออุปสรรคของคุณเนี่ยอย่างที่บอกนะคะหนึ่งละเรื่องอารมณ์สองอ่อนไหวง่ายนะคะเชื่อคนง่ายอาจจะเป็นคนหูเบาใครพูด นิดพูดหน่อยคนนั้นพูดทีเชื่อ ทีคนนู้นพูดทีเชื่อทีมันอาจจะกลายเป็นว่าใครพูดทีก็โอนไปทางซ้ายพูดก็โอนซ้ายขวาพูดก็โอนขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่ไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็คล้อยตามง่ายเชื่อคนง่ายอาจจะโดนคนเป่าหูปั่นหัวได้ง่ายนะคะและเป็นช่วงของการที่เรียกว่าสำหรับชาวราศีมังกรเองเนี่ยเป็นช่วงของการที่เหนื่อยมากมีภาวะมีเรื่องราวเครียดๆเข้ามาแล้วคุณเป็นคนที่เครียดแล้วเก็บกดแล้วก็คิดเยอะคิดมากแล้วบางทีก็คิดไปเองบางทีไอ้การคิดไปเองมันสร้างความอึดอัดให้กับตัวคุณเองเหมือนมันเป็นการที่จะหวานอมขมกลืนเก็บเอาไว้โดยที่ความจริงแล้วไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเลยกับสิ่งที่เราคิดเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาทำให้คุณคิดแล้วมันคิดขึ้นมาเองเนี่ย ถามเลยดีกว่านะคะถามกับต้นตอเลยว่าคุณกำลังคิดแบบนี้กับคนนี้อยู่เนี่ยมันเป็นจริงไหมถ้าจริงแล้ว เราก็หาทางแก้ไขหรือว่าจูนให้มันเข้ากันได้แล้วก็หาจุดบกพร่องที่มันเกิดขึ้นจะดีกว่าที่ว่าเอามาเก็บคิดเองแล้วก็ระเบิดตูมทีเดียวมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับชาวราศีมังกรใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยากรู้ว่าลูกน้องบริวารไว้ใจได้ไหมเป็นคนดีไหมลูกน้องบริวารเนี่ยเป็นคนหูเบาอาจจะมีคนมายุแย่เราได้คนเก่งนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเขาเรียกว่าเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร ให้ทำอะไรก็ทำได้นะคะมีความขยันอยู่แต่ทีเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่เรียก บางทีคนมายุว่าเอ้ยไปทำที่ตรงนู้นดีกว่าที่นู่นได้เงินเยอะกว่าที่นู่นดีกว่าเจ้านายดีกว่า เป็นคนที่คอยตามง่ายเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องดูดีๆหรือไม่ก็ต้องเตรียมนะคะเตรียมหาลูกน้องสำรองไว้เพราะลูกน้องเป็นคนที่ใครมายุนิดยุหน่อยก็ออกยุนิดยุหน่อยก็ออกเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนลูกน้องอยู่เรื่อยๆนะคะลูกน้องเข้าๆออกๆอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยได้อยู่ไม่ได้อยู่กับเราแบบยาวนานเพราะฉะนั้นใครที่มีตรงนี้ก็ต้องดูแล้วก็ต้องระวังทางที่ดีที่สุดเนี่ยคือตัวเราเองเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับงานจะได้รู้ว่าจุดไหนมันเป็นจุดที่ทำให้เขาอดทนอยู่ไม่ได้หรือบางทีเราอาจที่จะเข้ามาดูแลงานน้อยเกินไปแล้วลูกน้องจะมองเหมือนว่า เหมือนเจ้านายไม่ค่อยได้เข้ามาสนใจเลยบางทีเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้เขาคิดเองตัดสินใจเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราควรที่จะอยู่ควบคุมดูแลให้ใกล้ชิดมันถึงจะดีนะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่อยากจะรู้ว่าเจ้านายเป็นคนยังไงแล้วคิดยังไงกับเรานะคะเจ้านายเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะเป็นคนที่เรียกว่า มีอัธยาศัยดีและเป็นมิตรกับลูกน้องทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นคุณได้เจ้านายดีเมื่อเราได้เจ้านายดีเราก็ควรที่จะขยันกระตือรือร้นและสิ่งสำคัญที่สุด คือไม่ควรที่จะไปแข่งกับเขาบางทีเขาอาจจะใจดีจนเราอาจจะเหลิงเราคิดว่าเราจะพูดยังไงก็ได้หรือบางทีไม่พอใจเราอาจจะเถียงเข้าไปแล้วใช้คำพูดแรงๆบางทีเขาอาจจะเก็บไว้ในใจไม่พูดออกมามากกว่านะพอถึงเวลาปุ๊บเขาอาจจะไล่เราออกเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะอย่าชะล่าใจอย่านึกว่าเจ้านายใจดียังไงก็ได้บางที เขาอาจจะมีขีดสุดของเขาอยู่ก็ได้แต่เพียงแต่เขาไม่พูดเท่านั้นเองแต่ถามว่าใจดีไหมก็ใจดีจริงๆนั่นแหละนะคะมาดูเรื่องความรักบ้างดีกว่าความรักสำหรับชาวราศีมังกรนะสำหรับคนโสดนะคะ ถามว่าคนโสดอยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตจะมีไหมนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีแนวโน้มของการที่จะมีคนเข้ามานะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเสน่ห์ใครเห็นใครก็สนใจเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับการที่จะมีคนเข้ามาในที่นี้บอกได้เลยว่ามันจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะเป็นคนที่น่ารัก เข้ากับเราได้ด้วยดีแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือศักดิ์ศรีเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเป็นการอาจจะมีของ ติ่งของการที่เรียกว่าไม่มีใครยอมลงให้กับใครนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเขาดีแล้วถูกอกถูกใจเราอะไรที่หยวนได้ก็หยวนบ้างอะไรที่ยอมได้ก็ยอมบ้างไม่งั้นเราก็จะเสียคนดีพลาดหลุดมือออกไปอีกนะคะเพราะ สำหรับชาวราศีมังกรใครที่มีคนพูดคนคุยคบกันอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นลงเอยได้ด้วยเช่นกันนะคะลงเอยแบบว่าไม่คาดคิดด้วยโดยเฉพาะว่าชาวราศีมังกรถ้าใครได้คนที่อายุมากกว่าจะดีกว่าด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะ คู่ครองเป็นยังไงช่วงนี้ คู่ครองอะดีแต่เรานะใจร้อน บางทีเราคิดเยอะมากไปสักนิดนะ มันก็เลยทำให้คู่ครองรู้สึกว่าไม่รู้เขาจะเอาใจเรายังไงดีนะคะ จริงๆคุณได้คู่ครองดีแล้วก็เอาอกเอาใจดีด้วย แต่บางทีเนี่ยคุณจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ค่อยหวาน แข็งเกินไป แล้วก็ชอบชวนทะเลาะอยู่เรื่อยๆ อาจจะมีปัญหา จากเรื่องงานจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ชอบมาลงกับคนในบ้าน เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องใจเย็นๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้องหนักแน่นแล้วก็ต้องมีเหตุผลให้มากๆ อย่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ เรามาดูถึงเรื่องสำหรับสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรให้ระวังเรื่องความดันนะคะ เส้นเลือดในสมองแตกตีบตันเกิดขึ้นได้ด้วย เครียดนอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียด แล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาททุกส่วนของร่างกาย อย่างเช่นว่ามีเกณฑ์ของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ อันนี้บอกเนี่ยหมายถึงคนอายุ 50 อัพนะไม่ได้หมายถึงคนวัยรุ่นเข้ามาดูบอกโอ๊ยฉันจะถึงขั้นเป็นอันนั้นยังไม่เป็น แต่ใครที่อายุ 50 อัพแล้วมีเกณฑ์ เพราะว่าเราดูรวมๆนะคะสำหรับคนที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนอาจจะแค่เป็นปวดหัวเป็นไมเกรนเท่านั้น แต่สำหรับใครที่ข้ามเข่งกับการเรียนข้ามเข่งกับงานมากเกินไปก็จะส่งผลทำให้คุณเครียดแล้วก็นอนไม่หลับนะคะ พอนอนไม่หลับเนี่ยระบบประสาททุกส่วนเนี่ยมันจะเริ่มผิดปกติ แต่ถ้าเรายังวัยรุ่นอยู่ เรายังวัยทำงานอยู่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ อวัยวะทุกส่วนมันยังไม่เสื่อมโทรมเนี่ยมันแฝงอยู่ในตัวเราเฉยๆยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าอายุ 50 อัพไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เริ่มทรุดโทรมเสื่อมโทรมไปอาการมันจะออกชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถึงไอ้ที่บอกว่าความดันโรคความดันแล้วก็ เส้นเลือดแตกตีบตันเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงวัยรุ่น แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าวัยรุ่นจะเป็นไม่ได้นะ เพราะญาติกันเนี่ย30 32 33 เอง ก็ตายเพราะเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องระมัดระวังกันไว้บ้างนะคะ สำหรับใครที่นั่งทำงานนะคะ นั่งทำงานแล้วไม่ค่อยลุกขึ้น ระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะออฟฟิศซินโดรมในที่นี้ มือแขนไหล่นะคะ ไหล่ติดกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงเอวหลังสะโพกต้นขา มีปัญหาเกิดขึ้น มันอาจจะนั่งนานเกินไปปวดหลังปวดสะโพกปวดก้นจากการกดทับของร่างกายเราที่นั่งทับแล้วเส้นเลือดมันเดินไม่สะดวกนะคะ มันก็จะทำให้บางทีเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาไปถึงขั้นที่ฝ่าเท้าเราอาจจะเป็นรองช้ำได้ มันส่งผลเตือนให้รู้เลยในส่วนต่างๆเหล่านี้ว่าตรงฝ่าเท้านะเป็นส่วนสู่เขาเรียกว่าอะไรนะศูนย์รวมของเส้นประสาททุกส่วนด้วยนะคะไม่งั้นเขาจะนวดฝ่าเท้าเพราะอะไรมันกดจุดได้ทุกส่วนของร่างกายก็อยู่ที่ฝ่าเท้าปวดตึงตรงไหนมากที่สุดก็ส่วนตรงนั้นอวัยวะส่วนนั้นเริ่มมีปัญหานะคะก็ให้สังเกตตัวเราเองแล้วก็สำหรับใครที่กินข้าวไม่เป็นเวลาก็ระวังโรคกระเพาะอาหาร จะกลับมาเยือนสำหรับใครที่เคยเป็นอยู่แล้วนะคะ ระวังการเป็นกรดไหลย้อนด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องกรดไหลย้อนด้วยนะคะ ในนี้เขาเตือนว่าระวังเรื่องโรคหัวใจด้วยนะชาวราศีมังกรนะคะเส้นเลือดที่หัวใจอาจจะมีการตีบตันเกิดขึ้นมาจากไขมันอุดตันเส้นเลือดเพราะฉะนั้นถ้าทางที่ดีแล้วควรที่จะไปตรวจนะคะควรที่จะไปตรวจถ้ามีอาการรู้สึกแน่นหน้าอกหรือหายใจหรือทำอะไรนิดๆหน่อยๆหรือแม้กระทั่งพูดก็ยังเหนื่อยเลยไปตรวจซะเถอะน่ากลัวว่าโรคหัวใจจะมาเยี่ยมเยือนแล้วนะสำหรับคนที่50อัพไปแล้วจริงๆ45อัพก็เริ่มมีอาการกันแล้วล่ะเอาตั้งแต่45ไปเลยดีกว่านะคะ ส่วน อีกที่หนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่อง ข้อเท้านะคะตั้งแต่น่องถึงข้อเท้า ถึงฝ่าเท้าเลยแหละอาจจะน่องอาจจะเป็นตะคริวฝ่าเท้าข้อเท้าอาจจะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงหรืออาจจะมีอุบัติเหตุจากการลื่นล้มนะคะลื่นล้มอย่างตกบันไดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแค่พลิกแค่แพงก็โอเคไปแต่ระวังการที่จะมีกระดูกแตกหักเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรก็ระวังสุขภาพตรงช่วงนี้นะคะนอกนั้นแล้วก็ถือว่าถ้าเป็นวัยรุ่นวัยเรียนอยู่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่แต่อย่าชะล่าใจอย่าประมาทเกินไปบางทีโรคต่างๆเหล่านั้นมันแอบแฝงอยู่รอจนกว่าอายุเราจะถึงเวลาอันสมควรมันก็จะโผล่ออกมาให้เรารู้ว่าฉันเป็นไอ้นี่แล้วนะฉันเป็นไอ้นั่นแล้วนะนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพหมั่นออกกำลังกายกันบ้างจะดีกว่านะคะ เรามาดูถึงสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนที่คิดว่าจะ ช่วงนี้มันปีใหม่กำลังจะเริ่มเปลี่ยนปีการศึกษา ใครที่จบม.ปลายอยากจะรู้ว่าจะได้มหาลัยในฝันไหมจะได้คณะที่ชอบไหมสำหรับชาวราศีมังกรแล้วมหาลัยในฝันเนี่ยอาจจะได้แต่แค่ฝันยังไม่ได้นะอาจจะผิดหวังกับเรื่องการที่ว่า เราอยากจะได้มหาลัยที่เราต้องการแต่คะแนนมันไม่ถึงยื่นคะแนนไปไม่ถึงนะคะอาจจะเป็นคะแนนที่เขาเรียกว่า มันจะต้องมีระดับ1 2 3 4คุณอาจจะไม่ได้มหาลัยอันดับ1ของคุณอาจจะไม่ได้อันดับที่2 3 4แทนนะคะคณะที่ชอบจะได้ไหมคณะที่ชอบก็ได้แต่ก็ไม่ได้คณะที่อันดับ1นะคะอาจจะเป็นอันดับ2 3 4ลงมาสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า สังคมมองชาวราศีมังกรว่าเป็นคนยังไงเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งมีหัวคิดพัฒนามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาหรือเป็นคนที่มีความสามารถที่สามารถทำอะไรในเวลาเดียวกันได้หลายๆอย่างนะคะบางทียากต่อการเลียนแบบ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ท่วมหัวนะคะเก่งชอบศึกษาหาความรู้ชอบคิดชอบพลิกแพลงทำนู่นทำนี่ให้มันฉีกออกไปให้มันแตกต่างให้มันแหวกแนวออกไปมันก็เลยกลายเป็นว่าสังคมมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือด้วยเป็นคนขี้สงสารชอบช่วยเหลือใจอ่อนมีน้ำใจแต่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียคิดอยากทำอะไรฉันทำเลยโดยที่ไม่กลัวว่ามันจะได้หรือมันจะเสียคิดเพียงแต่คิดว่าฉันอยากทำฉันก็จะทำนะคะตรงนี้คือจุดที่สังคมมองคุณแต่ถ้าอยากรู้ว่าธุรกิจหน้าที่การงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับใครที่ คิดอยากจะติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับ นำเข้าส่งออกมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีโอกาสที่จะนำเข้าส่งออกแต่สำหรับใครที่คิดที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรเรามาดูถึงเรื่องโชคลาภกันดีกว่าโชคลาภแบบลาภลอยมีไหมในที่นี้โดมิโนบอกว่าชาวราศีมังกรควรที่จะ อย่าเสี่ยงโชคเยอะเพราะสิ่งที่คุณจะได้มันเป็นเรื่องงานมากกว่านะคะมันเป็นเรื่องงานมากกว่าลาภลอยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเสี่ยงโชคเนี่ยหวังลาภลอยเนี่ยมันจะไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวังแต่ถ้าเราเสี่ยงเล่นๆเล็กๆน้อยๆตัวละ20 บาท50 บาทอะไรอย่างเงี้ย จะถูกให้คุณได้นะคะแต่ในที่นี้เขามองว่ามาดามมองว่า เขา โดมิโนเขาบอกว่าคุณต้องเหนื่อยคุณต้องเสียเหงื่อคุณถึงจะได้เงินนะคะ เรามาดูถึงเรื่อง ศัตรูกันบ้างนะคะศัตรูสำหรับชาวราศีมังกรศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยไม่มีนะในช่วงนี้นะคะศัตรูเปิดเผยไม่มีแล้วศัตรูลับๆแล้วศัตรูลับๆมีอยู่นะคะศัตรูลับๆมีอยู่ก็เป็นคนเขาเป็นคนช่างอาฆาตเครียดแค้นแค้นฝังหุ่นเราทำอะไรที่ผิดอกผิดใจเข้าไปสักนิดนึงเนี่ยเขาไม่ปล่อยเราง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นนะต้องระมัดระวังศัตรูลับๆด้วยเพราะว่าเขาอาจจะต่อหน้าเนี่ยพูดจาดีปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะอย่างที่โบราณเขาพูดกันจะเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะบางทีเขาอาจจะทำให้คุณตายใจพูดให้คุณตายใจแต่เขารอแทงคุณอยู่ข้างหลังก็ได้นะคะแต่ส่วนศัตรูเปิดเผยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยไม่มีนะคะ เรามาดูถึงว่าจะมีอุบัติเหตุหรือมี คดีความอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับชาวราศีมังกรนะชาวราศีมังกรให้ระวังของหล่นจากที่สูงลงมาใส่หัวได้ด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะคะ ถามว่าอุบัติเหตุ จากยวดยานพาหนะมีไหมมีเหมือนกันนะคะ มีเหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงว่าจะต้องโอ้ยล้มหมอนนอนเสื่อนอนโรงพยาบาล อาจที่จะทำให้เรามีเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับการที่เรียกว่าเจ็บตัวบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ มีก็ ทางที่ดีระมัดระวังเอาไว้บ้าง ก็อย่าให้มันเกิดขึ้น หรือให้มันหนักเป็นเบาจะดีกว่านะคะ แต่สำหรับเรื่องคดีความแล้วไม่มีนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรเองมาดามเตือนว่าอยากให้คุณสวดมนต์นะ สวดมนต์นั่งสมาธิสักหน่อยเพราะในที่เนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและติดตามคุณอยู่แล้วคอยปกปักรักษา คอยคุ้มครองดูแลคุณอยู่ดังนั้นคุณควรสวดบทชินบัญชร ยอดพระกันไตรปิฎกมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็บารมี30ทัศแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ควรสวดทุกวันก็คือบทชนะมารนะคะ วันละสัก3จบเนี่ย อุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาทำให้เราชีวิตเราติดขัด มีเรื่อง เข้ามาขัดขวางเราทำให้เราไม่ไหลลื่นทำให้เรางานการเราไปได้ไม่สะดวกสบาย ถ้าคุณสวดตรงนี้ซะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะได้คลี่คลายและเบาลงนะคะ สวดมนต์เสร็จแล้วนั่งสมาธิสัก10นาทีหรือครึ่งชั่วโมง แล้วแผ่ส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วถวายผลบุญให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรา แล้วค่อย แบ่งผลบุญให้กับผู้ที่มีชีวิตอยู่ อย่างเช่นบุพการีของเราหรือว่าผู้มีพระคุณหรือว่าครูบาอาจารย์ของเราลูกหลานบริวารคนรักของเรานะคะ แล้วค่อยตามด้วยอุทิศให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว และเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าที่เจ้าทางที่เราพักอาศัยอยู่ เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานของเราด้วย มันก็จะส่งผลให้ชีวิตคุณค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ